ซึ่งแน่นอนครับว่าห่วงบาสเกตบอลสูงจากพื้นเนี่ยสิบ ฟุตหรือสามเมตรห้าเซนติเมตรเป็นความสูงที่ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับทำให้บรรดาคนที่ตัวเล็กเนี่ยโอกาสที่จะแค่จับห่วงเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วแต่ ใช้ไม่ได้กับสปัด เว็บบ์ซึ่งสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับหรือถ้าตีเป็นฟุตก็อยู่ที่ห้าฟุตกับอีกเจ็ดนิ้วสปัด เว็บบ์ครับคว้าแชมป์สแลมดังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ที่คว้าแชมป์สแลมดังได้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับในเรื่องของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ แล้วครับ และในวันนี้ครับทุกท่านอยู่กับผม เอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับ หรือ เอ๋ NBA ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาเล่าถึงเรื่องนึงที่น่าสนใจมากเลยครับ เล่าถึงในเรื่องของสปัด เว็บบ์ครับ ผู้ที่ทำลายความเชื่อว่าคนตัวเล็กดังไม่ได้ ในเกมกีฬาบาสเกตบอลครับ อย่างที่เราทราบแล้วครับว่าคนที่เริ่มหัดบาสเกตบอลใหม่ๆเนี่ยเป้าหมายของทุกคนเนี่ยแทบจะเกินครึ่งก็คือว่าอยากจะดังได้ไอ้คำว่าอยากจะดังได้เนี่ยมันเป็นปัญหาของคนที่รูปร่างค่อนข้างเล็ก อย่างเช่นผมเป็นต้นแหละครับคืออย่างตัวผมเนี่ยก็กระโดดสูงได้แค่เออเท่าฝาเบียร์ครับมันเท่านี้เอง ซึ่งแน่นอนครับว่าห่วงบาสเกตบอลสูงจากพื้นเนี่ยสิบฟุตหรือสามเมตรห้าเซนติเมตรเป็นความสูงที่ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับทำให้บรรดาคนที่ตัวเล็กเนี่ยโอกาสที่จะแค่จับห่วงเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วแต่ใช้ไม่ได้กับสปัด เว็บบ์ สปัด เว็บบ์ครับเป็นผู้เล่นในยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ เนี่ยซึ่งสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับหรือถ้าตีเป็นฟุตก็อยู่ที่ห้าฟุตกับอีกเจ็ดนิ้วสปัด เว็บบ์ครับคว้าแชมป์สแลมดังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ที่คว้าแชมป์สแลมดังได้ นี่คือความมหัศจรรย์ครับของสปัด เว็บบ์ย้อนไปตอนเด็กๆเลยครับสปัด เว็บบ์เนี่ยเกิดและเติบโตมาด้วยรูปร่างที่เล็กอย่างนี้อยู่แล้วนะครับจนกระทั่งเขาเข้าไปศึกษาต่อนะครับในระดับมัธยมต้นนะครับตอนม หนึ่งครับเพื่อนๆได้มีการบูลลี่เขาและได้มีการแซวครับบอกว่าสปัดคุณตัวเล็กเกินไป คุณไม่สามารถเล่นบาสเกตบอลได้หรอก หรือเรียกสปัดว่าเจ้าเตี้ย เจ้าคนแคระ ซึ่งแน่นอนครับว่าสปัดเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้หรอกครับ เขาบอกว่าเขามีดีมากกว่าที่เพื่อนๆพูด และเขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้แน่ และที่สำคัญก็คือว่าเขาไม่เลิกเล่นบาสเกตบอลครับ เขายังคงเล่นบาสเกตบอลต่อไปเรื่อยๆฮะ สุดท้ายครับเขาขอไปคัดเข้าทีมในระดับ high school โค้ชไม่เห็นโอกาสครับ โค้ชบอกว่าคุณตัวเล็กจนเกินไป ให้เป็นเป็นตัวสำรองอันดับที่สองอันดับที่สามก่อน การคัดตัวครั้งแรกไม่ผ่านครับ ครั้งที่สองได้เป็นตัวสำรอง แน่นอนว่าเขานั่งสำรองเนี่ยมาแทบตลอดในช่วงที่เรียน high school เลยจนกระทั่งครับมันมีวันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับโอกาสครับเพราะว่าผู้เล่นที่มาเข้าคัดตัวเนี่ยเกิดป่วยโค้ชเข้าตาจนจึงเลือกให้สปัด เว็บบ์เนี่ยลงสนาม และเมื่อสปัด เว็บบ์ลงสนามเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับในเกมแรกในการเดบิวต์เปิดตัวเนี่ยทำไปถึง ยี่สิบสอง แต้มเลยครับสร้างความฮือฮาทั้งสนามเลยฮะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันครับบอกว่าคนคนนี้รูปร่างเล็กก็จริงแต่มีความไว ไวมากครับ และมีความคล่องตัวที่สูงมาก หลังจากนั้นครับ โอกาสทางบาสเกตบอลของสปัดเว็บเนี่ยเริ่มเฉิดฉายขึ้น โค้ชเห็นแววแล้วครับว่าทำแต้มก็ได้มีความไวที่สูงมากทำให้เขาถูกจับเป็นตัวจริงเรื่อยมาเรื่อยมา จนกระทั่งจบจาก high school เนี่ยมหาวิทยาลัยไม่มีที่ไหนสนใจเลยครับ เขาต้องไปอยู่ในมหาวิทยาลัยที่เป็นระดับกลางๆ หรือเกรดล่างๆ นั่นก็คือที่มิดแลนด์อยู่ด้วยสักพักหนึ่งครับ ด้วยการที่โชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับทำให้ตัวของสปัดเว็บเนี่ยถูกเลือกนะครับจากที่ North Carolina State ครับให้ทุนการศึกษาทั้งหมดเลย เพื่อที่จะเข้ามาศึกษาและเล่นบาสเกตบอลในระดับมหาวิทยาลัย หลายคนเห็นถึงความสามารถของเขามาก ไม่สูงแต่เก่งมาก มีความรวดเร็ว มีความคล่องตัว และชู้ตวงนอกได้ เขาได้รับคำชมต่างๆ มากมายครับ และโดยเฉพาะในเรื่องของการกระโดดครับ หลายสื่อตอนนั้นก็มีการมาสัมภาษณ์สปัดเว็บว่า เฮ้ย คุณกระโดดสูงแต่เมื่อไหร่ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาฝึกมาและเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ ความสูงในการกระโดดของสปัดเว็บเนี่ย ถ้าวัดเป็นแนวดิ่ง หรือ vertical jump เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วครับ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ด เซนติเมตร เท้าสูงจากพื้น หนึ่งร้อยเจ็ด เซนติเมตร ไม่ธรรมดาเลยครับ ถือว่ากระโดดสูงมากจากแนวดิ่ง และมีคนถามต่อครับว่าคุณ dunk ได้ครั้งแรกตอนที่คุณสูงเท่าไหร่ สปัดบอกเขาเขาบอกว่าเขาสามารถ dunk ได้ตั้งแต่ตอนที่เขาสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนแล้วครับ คิดดูครับสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรก็สามารถสแลมดังได้แล้ว เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ หลังจากเล่นที่ North Carolina State เสร็จปั๊บเนี่ยโอกาสต่อไปเขาคือว่าเขาอยากจะเล่นใน NBA ให้ได้ ตอนแรกครับไม่มีคนเชื่อว่าเขาจะสามารถเล่นใน NBA ได้ แต่สุดท้ายครับเขาก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคนตัวเล็กแบบเขาก็สามารถทำได้ สปัดเว็บครับถูก draft เข้าสู่ทีม Detroit Pistons ทีมใน NBA ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ แต่เขาไม่ได้เล่นให้ Pistons สักเกมหนึ่งเลยครับ แล้วเขาก็ถูกเทรดมาที่ Atlanta Hawks ซึ่งพอถูกเทรดมาที่ Atlanta Hawks ครับ หลายคนก็เชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเขาคงไม่ได้เล่นใน NBA แล้วคงต้องระเห็จไปเล่นที่อื่น จนกระทั่งครับ ตอนนั้นครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ มันมีโอกาสเข้ามาถึงครับ มีวันหนึ่งครับทางด้านของประธานของทีมสโมสร Atlanta Hawks ครับ สแตนคาร์เทนเนี่ยได้เดินเข้ามาหาสปัดเว็บถามว่าสปัดคุณอยากที่จะลงแข่งสแลมดังไหม ซึ่งตอนนั้นนะครับทางด้านของสแตนคาร์เทนเขาก็ถามเล่นๆไปไงแหละครับว่าอยากจะลงแข่งสแลมดังไหมเพราะว่าโอเคคือมันยังมีที่ว่างอยู่ครับสปัดด้วยความที่ไม่คิดอะไรมากเขาก็บอกว่าลงก็ได้ไม่มีปัญหาสบายมากนาย และสุดท้ายครับทางด้าน Atlanta Hawks ตอนนั้นก็ส่งชื่อไป สอง คน คนแรกก็คือโดมินิกวิลกินแชมป์สแลมดังคนเก่า Human Highlight Film คนหนึ่งก็ส่งสปัดเว็บซึ่งมันมีคำแซวครับใน Atlanta Hawks ตอนนั้นบอกว่าทุกคนรู้ว่าสปัดเว็บกระโดดสูงก็จริง แต่ไม่มีใครเคยเห็นเขา dunk ให้ดูหรือ dunk โชว์สักครั้งหนึ่งเลย หลายคนก็คิดเขาว่าเฮ้ยจะเป็นเสือซุ่มหรือเปล่า จะ dunk ได้จริงหรือเปล่า เพราะว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันที่เล่นๆนะ มันคือการแข่งขันสแลมดังใน All Star เลยสปัดบอกตอนนั้นครับบอกว่าตัวเขาก็อยากแข่งนะ แต่เขาไม่ได้คาดหวังในเรื่องของแชมป์เลย เขาบอกว่าสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือว่าเขาอยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าตัวเขาเนี่ยเล่นบาสเกตบอลได้ อยากให้ทุกคนจับจ้องว่าคนตัวเล็กเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครและสามารถจะทำอะไรก็ได้ไอ้เรื่องแชมป์นั้นน่ะไม่มีอยู่ในหัวเลย จนกระทั่งครับในการแข่งขัน All Star ครับในเกมการแข่งขันประกวดสแลมดังผู้เล่นหลายต่อหลายคนลงมากมายตอนนั้นเจอราร์ดวิลกินน้องชายของโดมินิกวิลกินก็ลงแข่งขันด้วยรวมถึงตัวโดมินิกวิลกินด้วยแต่ในตอนนั้นก็คือโดมินิกวิลกินครับแชมป์เก่าซึ่งโดมินิกวิลกินเคยเป็นแชมป์เมื่อปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับในตอนนั้นเรียกได้ว่าสุดมันเลยครับเพราะตอนนั้นแข่งกับไมเคิล จอร์แดนนะครับและในการแข่งขันก็เริ่มขึ้นนะครับโดมินิกวิลกินครับเขาได้ bye ไปสู่ในรอบที่สองเลยส่วนสปัดเว็บต้องต่อสู้ในรอบแรกที่ได้ bye เพราะว่าเขาเป็นแชมป์เก่าอยู่แล้วครับในรอบแรกเนี่ยสิ่งที่หลายคนไม่เชื่อก็เกิดขึ้นครับสปัดเว็บสแลมดังลูกแรกลงเรียกเสียงฮือฮาทั้งสนามจนกระทั่งเขาได้ไปถึงในรอบชิง ต้องไปชิงกับเพื่อนร่วมทีมของเขาโดมินิกวิลกินซึ่งโดมินิกวิลกินกล่าวก่อนหน้านั้นครับบอกว่าเขารู้ว่าสปัดเนี่ยต้องมีดีอะไรซ่อนอยู่แน่นอนและคือเขารู้ว่าสปัดเว็บเนี่ยมีความแข็งแกร่งแม้ว่าจะเป็นคนพูดน้อยก็ตามแต่โดมินิกวิลกินบอกว่าหมอนี่ อาจจะสร้าง big surprise ให้เราก็ได้ลูกที่สปัดเว็บใช้ในการแข่งขันครับมีลูกหนึ่งครับเขาโยนบอลให้เด้งพื้นแล้วให้บอลลอยจุดสูงสุดแล้วเขากระโดดขึ้น reverse แล้วก็จับกดลงไปสองมือ back dunk เป็นลูก reverse dunk ลูกนั้นครับเรียกเสียงฮือฮา ทั้งสนามได้ทั้งสนามตะโกนสปัดสปัดสปัด for win อีกลูกนึงครับที่เขาทำก็คือว่าเขาเด้งบอลลงพื้นครับให้ลูกเนี่ยไปชนแป้นและกระโดดจากแนวดิ่งสแลมดัง one hand ลงไปซึ่งในการกระโดดครั้งนั้นเนี่ยเขาโชว์ให้ทุกคนเห็นเลยครับบอกว่าที่เขากระโดดแนวดิ่งได้ สี่สิบสอง นิ้วเนี่ยไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะการฝึกซ้อมสปัดเว็บครับสุดท้าย คว้าแชมป์สแลมดังในปีนั้นไปครองเอาชนะเพื่อนร่วมทีมอย่างโดมินิกวิลกินไปได้ซึ่งสปัดบอกเขาบอกว่าเขาก็ยังงงๆอยู่ครับว่าเขาชนะโดมินิกวิลกินไปได้ยังไงแต่เขาก็พูดทีเล่นทีจริงครับบอกว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคย dunk แพ้ใครเหมือนกันหลังจากที่เขาคว้าแชมป์สแลมดังนั้นไปครับ เป็นการเปลี่ยนชีวิตเขาโดยสิ้นเชิงเลยเขาได้รับบทบาทในทีมเยอะขึ้นเขาได้รับหน้าที่ทุกอย่างมากขึ้นและคนกล่าวขานบอกว่านี่คือตำนานสแลมดังอีกบทหนึ่งเลยและทำให้ทุกคนรู้แล้วครับว่าคนตัวเล็กเนี่ยดังได้ทางด้านของสปัดเว็บก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเรื่องแชมป์หรือให้ทุกคนมาพูดถึงอย่างนั้นเลยเขาแค่อยากจะพิสูจน์อย่างเดียวว่าคนตัวเล็กก็มีดีกว่าที่คิด และเขาก็เชื่อว่าเขาสามารถจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายต่อหลายคนจนกระทั่งผ่านมาครับถ้าเห็นในลีก เอ็น บี เอ เนี่ยจะมีผู้เล่นตัวเล็กที่เข้ามาค่อนข้างเยอะที่สูงต่ำกว่าหกฟุตเขาเป็นแรงบันดาลใจที่โดยที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ยให้กับผู้เล่นอีกคนหนึ่งนั่นก็คือเนทโรบินสันเนทโรบินสันครับสูงเพียงแค่ห้าฟุตเก้านิ้วเท่านั้นครับถ้าตีเป็นเซนติเมตรก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเนทโรบินสันครับบอกเลยครับบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากสปัดเว็บเขาดูคลิปการแข่งขันของสปัดเว็บเขาทึ่งและเขาอยากเป็นอย่างนั้นครับเขาจึงฝึกซ้อมในการกระโดดเรื่อยมาจนกระทั่งครับเนทโรบินสันได้มีโอกาสเจอกับสปัดเว็บและได้บอกสปัดเว็บครับบอกว่าคุณคือแรงบันดาลใจในการซ้อมในการฝึก dunk ของผมสปัดเว็บครับยินดีมากเขาดีใจว่าที่ตัวเขาเนี่ยสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนตัวเล็กอย่างเนทโรบินสันได้เนทโรบินสันครับกับสปัดเว็บได้มีการนัดแนะกันและสปัดเว็บก็ได้ช่วยฝึกซ้อมบางอย่างทั้งในเรื่องของการ dunk แท็กติกรูปแบบในเรื่องของการประกวดสแลมดังเพราะเนทบอกว่าผมจะไปคว้าแชมป์สแลมดังให้ได้สปัดเว็บสนับสนุนเต็มที่ครับซึ่งเนทโรบินสันเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาสามารถคว้าแชมป์สแลมดังได้ในปี สองพันหก ซึ่งมีลูกเด็ดลูกหนึ่งครับที่เขาให้สปัดเว็บเนี่ยยืนอยู่ใต้แป้นและเขา กระโดดข้ามสปัด เว็บบ์ข้ามหัวและขึ้นไปสแลมดังลูกนั้นครับเรียกเสียงฮือฮาจากคนทั้งสนามได้และเรียกเสียงเชียร์จากคนทั่วโลกได้สุดท้ายครับเนทโรบินสันก็คว้าแชมป์สแลมดังสามสมัยปี สองพันหก ปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบ ครับสปัด เว็บบ์ได้ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจมากครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนตัวเล็กก็จริงเขาเคยถูกปรามาสมาก่อนแต่เขามีความเชื่อครับเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้เขาเชื่อว่าบาสเกตบอลเนี่ยไม่ได้วัดกันแค่ความสูงวัดกันที่ความใจสู้ทักษะการฝึกฝนและความมุ่งมั่นนี่แหละครับเรื่องราวของสปัด เว็บบ์ผู้ที่ทำลายความเชื่อว่าคนตัวเล็กดังไม่ได้เพื่อนๆสามารถติดตามเรื่องราวของ Main Stand ได้นะครับใน Facebook ทาง Main Stand นะครับรวมถึงใน YouTube ช่อง Main Stand ครับ search คำว่า Main Stand และเว้นวรรค ที เอช ครับหรือใน Podcast ครับทั้ง Apple Podcast SoundCloud Podcast และ Spotify Podcast ครับ และในวันนี้ครับผมเอ๋วัชรินทร์ จตุชัยนะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับ ผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับ ตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน sub แล้วอยากถึงเร็ว ๆ นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว เอ้ย ยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับ รวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับ แล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ตามเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ